เมื่อเด็กฝรั่งเศสวัย สิบหก ปีกลายเป็นปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการมวยไทย ใครจะคิดว่าเด็กหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งจะมาเขย่าขวัญใจคนไทยได้ขนาดนี้ ซานโดร โบซีหรือที่เรารู้จักกันในนาม อเล็ก สิงห์มาวิน นักสู้เลือดใหม่ที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วสังเวียนมวยไทย ในขณะนี้ด้วยพลังการต่อสู้ที่ไม่มีใครกล้าดูถูก การเดินทางของเจ้าหนุ่มคนนี้เริ่มต้นจากแผ่นดินฝรั่งเศส ก่อนที่ชะตากรรมจะพาเขามาสู่โลกของศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย ตั้งแต่วัยเพียงสามขวบเขาได้สัมผัสกับมวยไทยครั้งแรกบนแผ่นดินไทย และที่น่าทึ่งคือในอีกสามปีต่อมาเมื่ออายุได้หกปีเขาตัดสินใจอุทิศตัวเองให้กับกีฬาชนิดนี้อย่างเต็มเปี่ยม แม้ในช่วงวัยเด็กเขาจะแบ่งเวลาให้กับฟุตบอลไปบ้างแต่สุดท้ายหัวใจของเขาได้เลือกเส้นทางมวยไทย เป็นที่ตั้งเพราะความหลงใหลที่ลึกซึ้งและแท้จริง จุดเริ่มต้นในเมืองไทยของอเล็กคือค่ายยอดยุทธมวยไทย บนเกาะสมุยที่นั่นเขาได้เรียนรู้พื้นฐานของศิลปะการต่อสู้แบบไทย จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อย้ายไปสังกัดค่ายสิงห์มาวิน แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มถกเถียงกัน ภายใต้การอบรมสั่งสอนของค่ายชั้นนำแห่งนี้ฝีมือของเขาก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างน่าตกใจ ไม่เพียงแต่ทักษะการชกเท่านั้นแต่เขายังดูดซับวัฒนธรรมไทย จนสามารถสื่อสารด้วยภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว และที่สำคัญคือเขาได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ด้วยการเป็นนักชกต่างชาติคนแรกที่คว้าแชมป์เวทีมวยช่องเจ็ดสีในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์มาครอง การเข้าร่วมค่ายสิงห์มาวิน ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายมวยอันทรงเกียรติของประเทศไทย ที่เคยผลิตนักมวยระดับแชมป์มาแล้ว มากมายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในอาชีพของเขาภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญอเล็กได้พัฒนาเทคนิคที่หลากหลายทั้งการใช้อาวุธที่คมกริบการเคลื่อนไหวที่ฉลาดเฉียบและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณของนักรบแท้ สไตล์การชกของอเล็กมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชัดเจน คือการรุกไม่หยุดหย่อน การไม่ยอมถอยต่อใครบนสังเวียนเขามีจุดเด่นในเรื่องความแข็งแกร่งทางร่างกายความสามารถในการยืนต่อสู้ในระยะประชิด และการปล่อยหมัดเตะศอกที่มีน้ำหนักและความแม่นยำสูงนอกจากนี้เขายังมีไฟแห่งความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ความสามารถของตนเองในทุกครั้งที่ก้าวขึ้นสู่เวทีการแข่งขัน เมื่อได้รับโอกาสในการแข่งขัน ทั้งในระดับประเทศ และนานาชาติอเล็กไม่เคยทำให้ผู้ติดตามผิดหวังเขาสร้างชื่อเสียง ด้วยการแสดงที่เร้าใจหลายครั้งและค่อยๆสะสมฐานแฟนคลับที่หลงใหลในสไตล์การชกที่น่าตื่นเต้นของเขาจนถูกมองว่าเป็นดาวดวงใหม่ที่จะนำพาวงการมวยไทยไปสู่อนาคตที่สดใส สถิติที่น่าประทับใจของอเล็กคือการเก็บชัยชนะได้ถึง หกสิบสี่ ครั้งจากการแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบหก ไฟต์ซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงความสามารถที่แท้จริงของเขา และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม แม้จะมีผลงานที่โดดเด่นถึงขนาดนี้แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ยังคงดังก้องอยู่เสมอหลายคนในวงการและแฟนมวยกลุ่มหนึ่งมองว่าเด็กต่างชาติคนนี้แค่เอามาเป็นเครื่องมือสร้างกระแสความสนใจเท่านั้น บางคนก็วิจารณ์ว่ายังไม่ได้เจอกับนักชกระดับท็อปจริงๆ หรือฟอร์มยังไม่ถึงขั้นที่จะเทียบเคียงกับนักมวยไทยชั้นนำได้ คำวิจารณ์เหล่านี้กลายเป็นภาระและแรงกดดันที่เขาต้องแบกรับทุกครั้งที่ขึ้นสู่สังเวียนเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงแค่กับคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าแต่ยังต้องสู้กับความสงสัย และการไม่ยอมรับจากแฟนมวยบางกลุ่มอีกด้วย อเล็กเคยกล่าวไว้ว่า ผมชื่นชอบการดูผลงานของรถถังและซูเปอร์เล็กมาตลอด พร้อมกับความฝันที่อยากจะไปแข่งขันใน ONE Championship มานานแล้ว แต่ก่อนหน้านี้น้ำหนักตัวยังไม่เข้าเกณฑ์ที่กำหนด ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์แล้วถึงได้มีโอกาสขึ้นชกความฝันของผมเป็นจริงแล้ว เขายังเสริมว่ารายการนี้การชกแบบนวมเล็กดูน่าสนุกมาก แถมยังมีเงินรางวัลโบนัสให้อีกด้วย ตอนที่รู้ว่าจะได้ขึ้นชกผมรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก เพราะรอโอกาสนี้มานานแล้ว ผมมีเป้าหมายคือต้องการเก็บชัยชนะในทุกไฟท์ที่ขึ้นแข่งขันในรายการนี้ให้ได้ และในที่สุดความฝันของเขาก็เป็นจริงขึ้นมา อเล็กได้เปิดตัวในศึก ONE Lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาด้วยการแสดงที่ร้อนแรงสุดๆ โดยการจบการแข่งขันด้วยการน็อกคิริล ชีชิก นักชกจากรัสเซียให้หมดสติกลางสังเวียนในยกแรก พร้อมกับคว้ารางวัลโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทกลับบ้านไปด้วย แม้ว่าเส้นทางของอเล็กจะเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นแต่ด้วยอายุที่ยังน้อยความมุ่งมั่นที่แรงกล้า และการสนับสนุนจากค่ายที่แข็งแกร่ง เขาจึงเป็นหนึ่งในนักมวยที่ได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าจะสามารถก้าวขึ้นไปสู่ระดับ นักชกท็อปของวงการได้ในเร็วๆนี้หรือไม่ อเล็ก สิงห์มาวิน ไม่ใช่เพียงแค่ดาวรุ่งคนหนึ่งเท่านั้นแต่เขาคือสัญลักษณ์ของนักสู้เจเนเรชันใหม่ ที่กำลังไล่ตามความฝันบนสังเวียนมวยไทย ด้วยความจริงใจ และความพยายามอย่างหนักหน่วง และในอนาคตอันใกล้ชื่อของเขาอาจจะกลายเป็นตำนานใหม่อีกบทหนึ่งของวงการ แต่คำถามที่น่าสนใจคือนักชกต่างชาติ ที่มีความสามารถสูงแบบนี้จะช่วยยกระดับวงการมวยไทย หรือกลับกลายเป็นภัยคุกคามต่อนักมวยไทยแท้ การที่เด็กฝรั่งมาแซงหน้านักมวยไทยในบ้านเราเองท่านคิดว่าเป็นเรื่องปกติหรือควรกังวล มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ครับ ติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้ได้ที่ Facebook Twitter YouTube TikTok และ ไลน์ Official Account ของเรา